วิสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับพอดีว่าแอดมินเอ่อปวดหัวตัวร้อนไม่สบายนะครับ วันนี้มาจะพามาแนะนำนะครับ เว็บมาใหม่นะครับ เป็นเว็บลิงก์โหลดไฟล์นะครับ หนึ่งพันดาวน์โหลดเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เหรียญนะครับ สมมติว่ามีเพื่อนเราดาวน์โหลด หนึ่งพัน คนเราจะได้ หนึ่งจุดห้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีลิงก์กลุ่มนะครับ แลกเปลี่ยน กันดาวน์โหลดนะครับ เพื่อเราจะได้ เงินเยอะขึ้นนะครับ เป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนกันดาวน์โหลด ลิงก์ไฟล์ต่างๆนะครับ สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ หรือว่า สมัครอะไรยังไม่ค่อยเป็นนะครับ สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ลิงก์ ลิงก์กลุ่มนะครับ แลกเปลี่ยน การดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆครับ